สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิว <laughs> ร้านช่างปัญญาพาทำนะครับ วันนี้จะมีไปส่งรถเทน่าคันล้อแม็กนะครับ คือมันอยู่ข้างในนะครับ ก็ได้เอาคันอื่นๆออกมาก่อน แล้วค่อยได้เอาคันนั้นออกมานะครับ ขึ้นรถ ก็เลยถือโอกาสรีวิวให้พี่น้องได้ชมเลยนะครับหน้าบ้านช่างปัญญาปกติก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพอดี มีมีลูกค้ามาซ่อมรถด้วย มาซื้ออะไรด้วย มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวคร่าวๆให้พี่น้องได้ชมนะครับ วันนี้มารีวิวเพิ่มเติมเรียบร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัดนะครับ เป็นรถอ่า เรียบร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัดตัวสติกเกอร์ใหญ่ไม้สีฟ้านะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบเครื่องดี ภาษีหกเก้านะครับ สามจุดไม่เชื่อมไม่เลื่อนไม่หอนไม่ควันนะครับไม่อืดเครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทมือ นะครับ แม็กฮอนด้าแท้นะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เครื่องดีวิ่งออกตัวดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เข็มไม้ไม่หักเข็มน้ำมันไม่หักระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับ ระบบไฟก็ใช้ได้ครบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมา ได้นะครับ รถคันนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ วันนี้จะไปส่งคันนี้นะครับ ตัวนี้รถลูกค้ามา มา มาซ่อมนะครับ กำลังเปลี่ยนยางอยู่พอดี จะเตรียมรถไปส่งก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้ชมด้วยนะครับ ตัวนี้รถขายนะครับ ก็รีวิวให้พี่น้องได้ชมเมื่อวานนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษี หกเก้า นะครับ ใครอยากดูคลิปยาวๆก็ไปดู คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้ก็รีวิวให้พี่น้องได้ชมเมื่อวานนี้เช่นกันนะครับ รีวิวพร้อมกันนั่นแหละครับ พี่น้องก็ไปชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับ รถบ้านๆสวยๆเดิมๆดีๆ เครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิม ตัวตัวนั้นก็เช่นกันนะครับ ทั้งสองคันเป็นรถคุณผู้หญิงใช้งานนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามได้คุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับ ไกลๆส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทาง และก็บริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปคันต่อไปนะครับ ถ้ามีมาก็จะลงให้ชมในในคลิป ต่อต่อจากนี้ไปนะครับสำหรับคลิปนี้จะขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องปลายทางนะครับที่รับเทหน้านะครับ เดี๋ยวกินข้าวเช้าเสร็จนะค่อยสายๆออกไปส่งนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่วางใจใช้บริการครับผม
แล่นปานรถใหม่เนาะ ขี่ขี่รถพาถ่ายมือเดียวยังถ่ายยากอยู่แล้ว แม่นเก็บไม้มือนี่ร้อยเก้าอยู่นะครับ บ่มีทอกมีแขกเลย แล่นปานรถใหม่ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อีกตอนหนึ่งนะครับพี่น้อง คือเมื่อวานนี้เกี่ยวข้าวนะครับ ก็ ข้าวก็ยัง หน้าก็ยังมีน้ำมีหยังอยู่ครับ แต่ว่าเขาบ่งามบ่งามนะครับ หน้าหกไร่ได้สิบเจ็ดกระสอบ กระสอบบ่แม่นกระสอบยัดๆได้พี่น้อง กระสอบเหลวๆเหลวๆเฮานี่ล่ะนะครับ บัดที่นี่ เนื่องจากพี่น้องเฮา <laughs> มัดจำรถ ช่างปัญญาไว้หลายหลายนะครับ มัดจำไว้บ่มาเอาจักเถื่อนะครับ ฉะนั้นประกาศข่าวไปหาพี่ๆน้องๆผู้ใด มัดจำรถไว้นะครับให้รีบมาเอานะครับเพราะว่ามันบ่มีบ่อนจอดนะครับ มื้อนี้ ช่างเพิ่นก็เลยว่าสิมาเบิ่งไม้ต้นใดมันเป็นตา ไป ไปเฮ็ดหม้องจอดรถนะครับ เพิ่นก็เลยให้มาเบิ่งว่ามาชี้นะครับ ก็เลยว่าสิมาเบิ่งไม้นะครับมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาหน้านำนะครับมาเพิ่นก็บอกมาค่ำๆนะครับผมก็ขี่ วิบากมานะครับก็เลยสิถือโอกาสรีวิววิบากซะเลยพี่น้อง วิบาก คันคันหนึ่งร้อยสิบซีซีนั่นล่ะพี่น้องคือจังผมขี่มาในทางเนาะแม่งหันนี่ ผมก็ ขี่ขี่มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งขับมือหนึ่งนะครับ เห็นบอซี พี ซี เอ็กซ์ มันแล่นทางหน้าผมนั่นแซงมาเลยนะครับพี่น้อง รถรถคันนี้เครื่องดี แล่นดีนิ่ง เงียบเงียบนิ่งนิ่งนะแล่นก็แล่นเที่ยงนะครับนิ่งก็นิ่งแล่นก็แล่นออกดีนะครับแล่นว่าแม่นสิได้เป็นร้อยพุ่นล่ะครับแล่นเร็วอีหลีนะครับ แรงก็ดีเครื่องก็ดีนะครับเหมาะแก่การใช้งานหนักๆเลยนะครับไผสิไปใส่พ่วงใส่หยังนี่โอ้ยผ่านเลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถหนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับเพิ่นเอิ้นในหนึ่งร้อยสิบหรือว่าในท้ายเวฟนะครับเอกสารมีเล่มมีทะเบียนนะครับหรือว่าไผสิให้โอนให้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สามจุดบ่เสื่อม บ่ลื่นบ่หอนบ่ควันแล้วก็ แล้วก็เครื่องเงียบๆนิ่มๆ ใส่งานยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งรอบๆคันกันนะครับ ถ้าถ้าอันช่างเพิ่นมาอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้มาครับก็เลยสิรีวิวถ้านะครับ ไฟหน้าไฟหลังใส่ได้นะครับเครื่องเดิมกรองเดิมคาบูเดิมท่อเดิมวงล้อก็เดิมนะครับ ที่ลวดเดิมนะครับ แกนสเตอร์แกนสตาร์ทก็บ่เสื่อมนะครับ เบาะก็ล็อกได้น้ำมันก็ประหยัดนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับ นี่คือรีวิวน้ำบ่อาบได้ครับรีวิวมาทงหน้านี่ครับมีแต่ขี้ดิน มีแต่ขี้ฝุ่นครับเห็นมอหมองช่างปัญญานั่งมันสิกินเกียง มองนี่บ่ได้มันบ่ได้ขี่ครับมีแต่จอดไว้นะครับแต่รีวิวพุ่นละก็จอดไว้เลยนะครับ แล่นดีแล่นเที่ยงจอกก่อปานรถใหม่พี่น้อง รถใน คันนี้ ราคาหน้าโรงงานพี่น้อง ราคาปานหลักได้นะครับเนี่ยลืมสตาร์ทให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิสตาร์ทให้ฟังเสียง นะครับเอาเบิ่งเบิ่งเสื้อแห้งๆมันซะก่อนเนาะ นี่ครับเสื้อแห้งๆเลยนะครับ เครื่องก็เดิมๆกรองเดิมคาบูเดิมนะครับ บ่มีบนออกบนเสื่อมหยังครับพี่น้อง บอกก็ล็อกได้นะครับ บอกก็ล็อกได้เปิดได้ นะครับ เข็มไม้ก็บ่หักเข็มน้ำมันก็บ่หักนะครับ เบรกหน้าใส่ได้นะครับเบรกหลังก็ใส่ได้นะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับแบนออกจวดๆเลยนะครับ Honda อันในร้อยสิบทรงสูงคันนี้ ราคา เจ็ดพันเก้า พี่น้อง ใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางนำนะครับไฟหน้าไฟหยังก็ได้ได้พี่น้อง ไฟหน้าไฟท้ายไฟต่ำไฟสูงก็ได้ขี่กลางคืนไปให้ไปหน้าไปป่ายางนี่ก็โอ้ย แล่นทวนๆเลยพี่น้องน้ำมันก็ประหยัดนะครับอะไรก็ใส่น้ำกันล่ะก็เวียบร้อยเฮานะครับ หรือว่าอีกอันนึงก็เวียบแซดนะครับ ใส่น้ำกัน ประหยัดครับเครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยบ่คอกบ่แคกพี่น้อง คนมิดซีรีนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับราคา ห้าเอ้ยราคา เจ็ดพันเก้า นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆผู้ใดสนใจก็คุยได้นะครับ สตาร์ทง่ายๆนะครับจอดรถๆก็สตาร์ทง่ายนะครับรถรถที่จังหวะมัน มันเป็นจังซี่แหละครับมันสตาร์ทง่ายบ่คือสองจังหวะเด้ สองจังหวะถ้าเฮาจอดรถน้ำมันสองที่มันสิไหลเข้าห้องเผาไหม้มันเด้ ครับ เครื่องเงียบๆจังซี่เอา ราคา โอ้ยราคา ราคานุ่น <laughs> ที่ละครับระบบอิหยังก็ใส่ได้หมดแล่นออกจวดๆเห็นบ่ผมแล่นมานะครับ แล่นโอ้ยออกดีปานหยังครับใจถึงบ่หุ่นละนะครับน้ำมันก็ประหยัดประหยัดนะครับมันเราเป็นตะกี้เป็นตะใส่ก็ดอได้ครับ เอาผู้ใดสิไปให้ไปหน้าเขาป่าไปหัวไปสวนไปไปโดดขั้นแท้ ไปเรียนในขั้นแท้ก็ได้ได้ครับนี่ ยางวิบากดอกหน้าหนาผู้ใดครับ ดอกหน้าหนาสเตอร์ก็ไม่ไหม้นะครับ ช่วงกับมากสูงนี่ก็โลลงได้อีกนะครับ เครื่องก็ดีดีปันรถป้ายแดงนะครับเครื่อง standard ผู้ใดครับนี่คัน พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับในคันนี้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย พี่น้อง ขายราคาดีเด้อครับเด้อผู้ใดรับได้ก็โทรมา ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับไก่ไก่ส่งในทั่วไทยมีบริการซื้อขายบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับเดี๋ยวเข้ามาอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ มื้อนี้มาทงมาทานะครับนี่ครับสร้างมันมาแล้วนะครับ มาทงมาทามาให้มาหน้านะครับโอกาสนี้แหละครับหน้าสร้างปัญญานะครับปลาใหม่หลายหลายหมักปลาใหม่นะครับเฮ็ดหน้ากับบ่ขายหญ้าบ่ฉีดหญ้านะครับใส่แต่ปุ๋ยมันอดบ่ได้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนิดๆน้อยๆมาอัปเดตนิดๆน้อยๆนะครับ อ่าผมรีวิวมื้อเช้านี่ นะครับ ขั้นก่อนหน้าหน้านี่หรือว่าคลิปก่อนหน้านี่ก็รีวิวสกูปปี้ กับเวฟนะครับ ก็ยังยังอยู่ทั้งสองขั้นนะครับพี่น้อง มาขั้นใดสนใจขั้นใดก็ติดต่อสอบถามมานะครับถ้าอยากเบิ่งคลิปก็ไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมื้อนี้ เทหน้าปิดแล้วเด้อครับเทหน้านั่นไปส่ง ไปส่งพี่น้องทาง พูนทางท่านติดเขมรพุ่นนะครับ ไปหนทางเงียบมิดจีรีมื้อนี้เป็นตาย้านครับแต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้องทางชายแดนนะครับยิ้มแย้มแจ่มใส ก็ขอบคุณหลายๆนะครับได้รถดีๆไปฝากพี่น้องก็ดีใจคือกันนะครับก็ขอบคุณหลายๆหลงทางมาบ้านนี่หรือบ่แม่นตาไปพี่น้อง มาฮอดเครื่องทางบ่จักสิไปซ้ายไปขวามันเป็นสามแยก ก็เลยจอดตากแดดอยู่หั่นโดนเติบอีนางหนึ่งมันมา ก็เลยให้มันเปิดโทรศัพท์ให้ให้มันจับ จี พี เอส ให้เจ้าของบ่เห็นโอ้ยก็อีนางให้ได้บุญหลายๆเด้ออีนางเด้อ อันถ้ามันเจออุปสรรคหยังปัญหาหยังก็ ให้ลุล่วงให้ให้รอดปลอดพ้นรอดปลอดภัยไปถึงที่คือจังสร้างปัญญามาถึงบ้านนี่ล่ะ จะได้เจออุปสรรคแผ่วผ่านอิหยังก็ให้ตลอดไปตลอดนะครับมันบอกทางมาจนฮอดบ้านครับก็ขอบใจหลายๆนะครับสำหรับน้องสาวคนงามนะครับผม แล้วก็อีกขั้นหนึ่งนะครับที่ปิดไปนะครับเวียบร้อยหล่อท่องขั้น อ่าเวียบร้อยยูบอกหล่อท่องขั้นสตาร์ทมือนะครับจะมีพี่น้องเพิ่นเพิ่นปิดนะครับผม เพิ่นเคยซื้อน้ำแล้วล่ะครับขั้นหนึ่งสตาร์ทมือนะครับ เพิ่นก็เลยซื้ออีกขั้นหนึ่งน้ำนะครับเพิ่นให้โอนให้น้ำก็สิไปทำเรื่องโอนให้นะครับมืออื่นนะครับผม กับมือมือนี้มืออื่นประมาณนี้แหละครับก็สิไปทำเรื่องโอนให้เพิ่นนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับที่ เจ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมคนเดิมที่กลับมาอ่าไว้วางใจกลับมาใส่บริการอีกเทียนึงนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับส่วนขั้นที่ยั่งก็ยั่งเวียบร้อยแดงขั้นสตาร์ทมือก็ยั่งนะครับแล้วก็ขั้นสีเทาดำก็ยั่งนะครับยั่งสองขั้นนะครับพี่น้องมาขั้นใดสนใจขั้นใดก็ติดต่อสอบถามมานะครับแล้วก็เวฟแดงนะครับ เวฟแดงเอ่อขั้นหกพันเก้าเนี่ยรถบ้านๆเดิมๆดีๆอันจอดสามเดือนสตาร์ทที่เดียวนั่นก็ยั่งคือกันพี่น้อง พี่น้องผู้ใดโชคดีก็ติดต่อสอบถามมานะครับแล้วก็ในคันนี้ก็ยั่งนะครับราคา เจ็ดพันเก้า นะครับราคาปานหลักใดพี่น้อง อันสตาร์ทง่ายๆขี่ดีๆแล่นออกดีนะครับมาคันไหนสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาเด้อครับเด้อรถ อันพร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟยังรอพี่น้องยังรอถามผู้โชคดีอยู่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับมื้อใหม่วันหน้าจึงจะหอนมาคือเก่านะครับสำหรับมื้อนี้ก็จะขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่อุดหนุนทางช่องนะครับและก็ขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามทุกทุกท่านครับผมสวัสดีครับ